สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jub Studio ผมครูจุ๊บสอนตัดต่อวีดีโอครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำตัวอักษรในรูปแบบโค้งในแบบนี้กันนะครับ ก่อนไปชมคลิปการขอประชาสัมพันธ์ครับ ช่อง Jub Studio ครับมีระบบสมัครสมาชิกครับ เพื่อนๆสามารถจะกดปุ่มสมัครสมาชิก หรือลิงก์ที่ใต้คลิปเพื่อสมัครสมาชิก เพื่อเป็นการสนับสนุนการทำคลิปของผมครับ โดยขั้นต่ำในการสมัครครับ35 บาท เชิญชวนเพื่อนๆมาสมัครกันเยอะๆนะครับ ต่อไปเราเข้าไปชมการทำคลิปได้เลยครับ ต่อไปเรามาทำกันเลยครับ การทำรูปแบบตัวอักษรโค้งในโปรแกรม Vegas Pro ครับ มันก็จะไม่มีอะไรยากนะครับ ก็คือง่ายๆนะครับ มันเป็นเทคนิคที่เพื่อนๆบางคนอาจจะรู้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครต้องการจะทำนะครับ ถ้าไม่รู้ก็อาจจะไม่สามารถจะทำได้นะครับ วิธีการทำครับก็ง่ายๆครับ โดยอย่างนี้นะครับ เรามาที่ Media Generator ครับ ให้เราไปเลือกเอฟเฟกต์ตัวอักษรครับที่ชื่อว่า Legacy Text ครับตัวนี้นะครับ ซึ่งโดยปกติครับในเวอร์ชันใหม่ๆ ตั้งแต่เวอร์ชัน15 ขึ้นไปนะครับ ถ้าเราทำตัวอักษรนะครับเราก็จะใช้ตัว Title and Text นะครับตัวนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวเก่ากว่านั้นครับ เก่าลงมาจาก 15 นะครับ เราก็ใช้ Legacy Text ครับ ซึ่งเพื่อนๆที่มาใช้รุ่นใหม่ๆเลย อาจจะไม่รู้นะครับวิธีการทำตัวอักษรโค้งมันสามารถทำได้ใน Legacy Text ครับ เราลองมาดูครับว่าทำยังไงนะครับ แล้วก็ลากตัวอักษรเข้ามานะครับ เราลากในลักษณะเป็น default text ครับ เมื่อเราลาก default text มาครับ เราก็ทำการนะครับ ใส่ข้อความไปครับ ว่าเราจะข้อความว่าอะไรนะครับ แล้วอันนี้ผมเดี๋ยวจะใส่นะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ หลังจากนั้นครับเราสามารถจะปรับฟอนต์ได้นะครับ ว่าเราต้องการเอาอักษรเป็นฟอนต์ไหนนะครับ แล้วก็ไซส์นะครับ เมื่อเราปรับเป็นที่พอใจนะครับ เราลองกดดูนะครับ อักษรมันก็จะขึ้นมานะครับ ในลักษณะที่เป็นอยู่ในตัว preview นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับเพิ่มขนาดนะครับ เอาสัก 120 ต่อไปนะครับวิธีการทำให้ตัวอักษรโค้งนะครับ เราเลื่อนมานี่ครับ เรามาที่ Effect ครับ หลังจากนั้นเรามาเลือกติ๊กที่ Deformation ครับ ตรง Enable Deformation ตรงนี้นะครับ กดไปนะครับ ตอนนี้ดูรูปแบบตัวอักษรนะครับ ในลักษณะนี้ครับมันก็จะมีการเฉียงนะครับ ตามแบบเอียงๆอย่างนี้ครับ เราลองปรับรูปแบบนะครับ มันจะมีรูปแบบให้เลือกหลายรูปแบบมากนะครับ เราลองมาดูนะครับ เราก็ลองเลื่อนๆไปดูนะครับ ว่าเราจะแบบไหนครับ ก็กดคลิกลูกศรไปนะครับนะครับ รูปแบบอักษรมันจะเปลี่ยนไปนะครับ เราก็เลื่อนไปนะครับ มันจะมีรูปแบบอักษรหนึ่งครับที่เป็นอักษรโค้งๆนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ตัว curve top นะครับ ก็จะเป็นโค้งเหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นการโค้งแบบว่าโค้งออกไปทางด้านบนนะครับ มันก็จะมีอีกตัวนะครับ curve bottom นะครับ มันก็จะโค้งเน้นด้านล่างเยอะนะครับ ถ้าเพื่อนชอบโค้งแบบนี้เราก็เอาไปเลยนะครับ แล้วก็ลองเลื่อนดูนะครับ อันนี้โค้งแบบออกมาทางแบบทางด้านซ้ายนะครับ ออกโค้งนะครับ ต่อไปก็โค้งออกด้านขวานะครับ อันนี้ครับ อันนี้แบบโค้งแบบเสมอนะครับ ตัว bend vertical นะครับ แล้วก็อันตัวสุดท้ายครับ เป็น bend horizontal นะครับ เป็นการโค้งแบบตามแนวยาวแบบนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถจะปรับได้นะครับ ตรงนี้จะมีตัวปรับนะครับ ตรงเอาเมาส์นะครับ ปรับได้นะครับ เดี๋ยวเราดูการโค้งนะครับ เราจะเอาโค้งแบบ bend vertical นะครับ นี่ครับ มันจะทำให้ตัวอักษรครับ โค้งขึ้นโค้งลงได้อย่างนี้นะครับ เพื่อนก็สามารถเลือกได้เลยครับ สมมุติผมจะเอาประมาณนี้นะครับ แค่นี้ครับเราก็จะได้เป็นตัวอักษรโค้ง ได้แล้วนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ วิธีการปรับนะครับ นอกจากนั้นครับยังมีการปรับเอฟเฟกต์อย่างอื่นได้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ครับตัว draw outline นะครับ ก็เป็นลักษณะการเพิ่มขอบหนาของตัวอักษรนะครับนี่ครับปรับความหนาไปได้ครับของตัวอักษรนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ ปรับความฟุ้งกระจายของมันได้นะครับ นี่ครับลองปรับดูได้นะครับ ปรับเล่นได้นะครับ เปลี่ยนสีได้นะครับ ตรงนี้ เราอยากจะให้เปลี่ยนสีเป็นสีอะไรเราก็เลือกไปเลยนะครับ จิ้มไปเลยนะครับ ส่วน Shadow นะครับก็เป็นเงาของตัวอักษรครับ แล้วก็ติ๊กถูกไปเลยนะครับ อันนี้จริงๆก็จะเป็นเงานะครับ แต่ว่าเราจะไม่เห็นครับเพราะพื้นหลังมันดำนะครับ เราลองเปลี่ยนสีนะครับ เอาเป็นเงาสีอื่นนะครับ เราลองเอาเป็นเงาสีออกสีเขียวลองดูสีเขียวนะครับ นี่ครับ จะเห็นเป็นเงาด้านหลังครับ สีเขียวออกมาอย่างเงี้ยครับ เราสามารถปรับ offset นะครับ x y นะครับ ให้เงามันออกมานะครับ ก็เลือกสีตามความเหมาะสมนะครับ เราอยากได้เป็นสีอะไรก็เลือกเลยนะครับนี่ครับเป็นเงาออกอย่างนี้ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นครับยังมีการปรับ option อย่างอื่นได้นะครับ อย่างเช่น property ครับ property นะครับก็จะเป็นการปรับสีตัวอักษรได้นะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถปรับได้นะครับว่าเอาสีอะไรเลือกไปนะครับ อย่างสีขาวก็เปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็สี background นะครับ ด้านหลังตรงนี้ครับเลือกเอาเลยนะครับ เราอยากได้เป็นสีอะไรก็ เลือกไปเลย ส่วนตรงนี้ครับ text property นะครับ tracking ครับจะเป็นความชิดห่างของตัวอักษรนะครับ แล้วก็ scale ครับปรับขนาดตัวอักษรว่าจะเอาใหญ่เอาเล็กนะครับ ส่วนตัว leading นะครับ อันนี้สำหรับปรับถ้าเกิดว่าอักษรครับมี 2 บรรทัดนะครับ มันก็จะปรับระยะห่างของตัวอักษรครับว่าจะห่างกันขนาดไหนครับ อันนี้ที่เห็นมานะครับ มันเป็นอักษรแบบบรรทัดเดียวนะครับ ถ้าเกิดเป็น 2 บรรทัดมันก็จะสามารถปรับได้ครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อย่างเช่น ถ้าเราทำเป็นอักษร 2 บรรทัดอย่างนี้นะครับ แล้วเรามาปรับตรง leading นะครับนี่ครับ มันจะเป็นการเพิ่มระยะห่างระหว่างตัวอักษรครับ ก็ให้สามารถจัดได้ครับแบบนี้ครับ ส่วนข้างหลังนะครับ placement ครับ เป็นการ จัดครับว่าจะเอาตัวอักษรครับไว้บริเวณไหนของจอครับ จุดของมันได้ครับแบบนี้ครับ edit นะครับก็เหมือนเดิมนะครับก็จัดฟอนต์จัดไซส์ครับ แค่นี้ครับเราก็สามารถจะทำได้นะครับ อักษรโค้งแบบง่ายๆครับสำหรับวันนี้ครับก็เป็นการจบครับวิธีการทำอักษรโค้งนะครับ ให้เพื่อนได้รับทราบกันครับในแบบง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ